ตงตง กฤษกรลงทุนนั่งเฝ้าเบส รักษ์วนีย์ เต้นน่ารักออกสื่อ แถมลงรูปเซ็กซี่ พบคนคลั่งรักหนึ่งอัตรา ออกอาการหวงแฟนแหละดูออก เสิร์ฟความน่ารักให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่เสมอ สำหรับคู่หวานตงตง กฤษกรและเบส รักษ์วนีย์ เรียกได้ว่าคลั่งรักกันทั้งคู่ ตัวติดกันตลอด มีโมเมนต์น่ารักให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันบ่อยๆ โดยล่าสุดตงตง กฤษกร แอบถ่ายคลิปขณะที่เบสกำลังเต้น พร้อมแคปชั่นว่า ต้องนั่งเฝ้าสักหน่อย ขณะที่เบสคอมเมนต์กลับว่า เดี๋ยวหนูไปเฝ้าพี่บ้าง เป็นคลิปที่น่ารักมากๆ ซึ่งแฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พบคนหวงแฟนหนึ่งอัตรา ตามนั่งเฝ้าขนาดนี้หวงแหละดูออก อีกทั้งก่อนหน้านี้ เบสเพิ่งโพสต์รูปแซ่บๆ ลงใน ไอ จี ซึ่งตงตงก็ตามคอมเมนต์ออกอาการหวง คู่นี้น่ารักไม่มีแผ่วเลย